ทอดปลาค่ะ ทอดปลา เดี๋ยวจะทอดเสร็จแล้วจะตำน้ำพริกปลานิลนะคะ วันนี้ปลานิลทอดเนาะ เดี๋ยววันนี้มาแบบใหม่นะคะนะ <laughs> มาแบบของ เอาพริกกระทอด กระเทียม หอมบัว หอมเจียม ทอดหมดแล้ววันนี้ บ่ได้ไปย่าง บ่ได้ย่าง
มีต้มผักด้วย เออ ก็มีไอ้นี่ลวกผักด้วย เออ ลวกมาน้ำต้มด้วย เออ สองเตาเลย ป้อนกัน เออ
บ่ได้ใส่เกลือ ยำมันจะติดก่อนนั่นโดน
บ่ติดแหละ เอาให้มันกรอบๆ ก่อนจะตัก
ปกติธรรมดามันต้องใส่เกลือเนาะ มันจะได้บ่ติด
ให้มันกรอบๆ ก่อน มันบ่ติดแหละ ให้มันกรอบๆ อย่าฟ้าวตัก มันบ่ติดแหละ อันนี้มันลงปุ๊บ ตักปั๊บมันก็ติดเลย มันจะไปติดเลย มันบ่ติดเลย วิธีทอด
เอามาขายตั๋วละ 30 บาทบ่ เออ เข้าท่า เข้าท่า ตั๋ว 30 หันเขาขายก้าตั๋ว 30 ก็นี่นั่นเนาะ นี่นั่นเนาะ ทอดปลาตัดหัวเรียบร้อยหมดแล้ว คนบ่าเดี่ยวเปิ้นมักของแบบง่ายๆ
สะดวก
สะดวกสบายกับก๋านใจ๊ชีวิต ตัดหัวเรียบร้อย เกือบไหม้แล้วเป็นไง <laughs> เอ้ย เกือบไหม้แล้ว
ลงเลยค่ะ ไฟแฮง
ไฟแฮง ไฟเบา เบาแก๊สหน่อย ปีนแล้วก็จะกลับมันยาๆ มา งงกับชีวิตแล้วนี่ อันนั้นมันก็มีอยู่นี่โดน
มือใหม่ มือใหม่
ส่วนคนนี้ก็ลวก ต้มเนาะ ลวก เราจะเอาไปจิ้มน้ำพริกกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตำน้ำพริก ปลานิลทอด น้ำพริกปลาทูไก่แล้วเหรอ ปอแล้ว ปอแล้ว มาอันน่ะ ปอแล้ว สุกแล้ว ผักอันนี้ก็เอามาใหม่ๆ เนี่ย มันก็จะหวานนะ เก็บมันจากต้นแล้วมันจะหวาน มันตะเลงตะเลงนิดหน่อยนะคะ มืดแท้ โอ้ ยังบ่ถึง 5 โมงจ้ะ วันนี้ใช้วิธีผัดนะคะ วันนี้ เอ้ย ใช้วิธีคั่ว วันนี้ไม่ได้ย่างจากตลาดมา ใช้วิธีคั่ว วันนี้ตำน้ำพริกปลานิลมากนะคะ ปลาทูเบื่อแล้ว ไม่ใช่เบื่อหรอก คือยังไงล่ะ ทำบ่อยแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้ทำแบบว่ายังไงล่ะ ทำคั่วมั่งอันนี้ คั่วทั้งพริกทั้งกระเทียมทั้งหอมแดงอะแหละเนาะ พร้อมๆ กัน เดี๋ยวเราก็ตำปลาทูแล้วก็ เอ้ย ปลาทูนะ <laughs> ปลานิลแล้วก็ทอดเรียบร้อยแล้ว เอาละ ทีนี้นะ สุก เอาละ ตรงนี้นะ พริกที่คั่วลง แถม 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 กระเทียม หอมแดง พริก ตำเข้าไปก็มี กลัวเผ็ดเนาะ ป๋าลง ป๋าแกะเรียบร้อยละ มันก็ชอบอะไรแต่ไม่รู้นะ ดูนิ่มๆ กะ กินกับน้ำเต้าเนาะ น้ำเต้า เขาเรียกนะ น้ำเต้าลวก ต้มนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่ลวกหรอก ต้ม มันก็คือกันนะ แล้วก็มะเขือก็จะเป็นมะเขือดิบมากกว่าส่วนมากนะ โอ้ย อยู่นิ่งๆ เถอะ เออ เนาะ รู้สึกว่าจะเป็นดิบ มะเขือชอบใส่ดิบ เนี่ยคือ อันนี้แหละ ส่วนมากจะ นี่แหละ การกินของ อันนี้คือถ้าแบบนี้อะ ไอ้ตัวเล็กมันกิน ถ้าใส่แต่น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย ตัวเล็กมากิน แบบนี้แหละ เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย น้ำพริกปลานิลนะคะเนาะ แม่จีก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับแม่จีเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมาดปรารถนาเด้อ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ